Salmon Podcast มันสดอร่อย
สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีครับ
อืมหกสิบ
อุ้ยเซตใหม่
มา
มาพี่อ้อย
โอเค
เฮียในนี้แอร์โคตรหนาวเลยพี่
อันนี้เป็นโรงเรียนหญิงล้วน
หญิงล้วนถูก
ถูกตะกี้คือโรงเรียนชายล้วนไปละ
ค่ะก็จะเรียบร้อยนิดนึงค่ะ
เอ่อ อันนี้คือ อันนี้คือน้องลิน
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อ้อย พี่อ้อย น้องไมค์อันนี้คือแก๊งฝึกงาน
ค่ะ
ใช่
ถูกต้อง
เพิ่งจบไปเลย
โอเค เพิ่งจบไปเลยจบ
ใช่แต่ยังเรียนไม่จบ
แต่ยังไม่จบ
เออ
จะจบไหม
สนุกไหมฝึกงานที่ Salmon Podcast
สนุกมาก
ถูก
สนุกมากยังไง เล่าเลย
แค่ แค่มองหน้าพี่ๆก็สนุกแล้วเอาดี
เหมาะ
อืม
หน้าใคร
ๆหน้าพี่อ้อยค่ะ
คือหน้าฉันตลกเหรอ
เฮ้ย
เปล่าแต่จะบอกว่าแค่มองหน้าพี่อ้อยก็รู้สึกมีความสุขสนุกในทุกวันที่มา
อย่า
โหย
ทำงานมีกำลังใจ
โฆษณาเปล่า เฮ้ย
คือกูเชื่อ
โฆษณาใช่
เอาดี
ได้ปะคือใช่นะ
ทุกคนมาฝึกงานที่นี่เลยสนุกมาก
โอเค
โฆษณา
เป็นไงคะ จบฝึกงานแล้ว
เหนื่อยค่ะ
อ้าว
หมายหมายถึงเรียนที่โรงเรียนเหนื่อ
อ๋อ
แก
ย
แกฉันฉัน
ไอรินมึงก็อืม
ฉันฉันคิดถึงคำหนึ่งมาก แกช่วยพูดให้ฉันฟังหน่อย
คำว่า
หนูว่าพี่แปลกๆ
หนูว่าพี่แปลกๆ
เอ
เออ
อื
เป็นไงล่ะ
อ
ม
บรรยากาศเก่าๆกลับมา
โอเค
อืม
ไม่
ไม่เอาดีๆถามจริงๆพวกหนูจบฝึกงานแล้วพี่ๆคิดถึงหนูบ้างปะ
คิดถึงมาก
เลยเหรอ
คิดถึงมาก เพราะว่างานเยอะมาก
จบ
งานคือไม่ คือช่วงเนี้ยเป็นช่วงที่ เอ่อ งานเยอะใช่ปะ แล้วก็รู้สึกว่ามัน มันมีหลายงานที่น้องๆน่าจะอยู่ด้วยแล้วก็ได้ทำกันแล้วมันจะสนุกอะไรอย่างงี้
อ
อื
ม
อืม แต่ว่าไม่เป็นไรก็จบไปแล้วก็แวะเวียนมาอย่างวันนี้ก็แวะเวียนมา
ม
อื
อืม
ม
เอ้ยเดี๋ยวขอย้อนไปตอนแบบฝึกงานหน่อย อันนี้คือจะเป็นแบบใต้โต๊ะการฝึกงาน Salmon Podcast เปิดช่วงใหม่
เปิดช่วงใต้โต๊ะการฝึกงานได้ค่ะ
เปิด ใช่ใช่ อยากเอ่อให้ทุกคนแบบเล่าให้ฟังหน่อยว่าแบบตอนฝึกงานแบบชอบอะไรที่สุดบ้าง
ชอบพี่อ้อย
เฮ้ย
มึงเลิกชอบกูได้แล้วอีเหี้ยอุ๊ยขอโทษ
อย่าอย่าจีบกัน ไม่ได้นะคะ
โอเคโอเคโอเคอ่ะลิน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 ว่าไง
เออ
เอ่อ ให้ไมค์ก่อนเลย เอาคิดไม่ทัน
เอาล่ะ
เลิกโยนดิชอบอะไรที่สุดเหรอชอบการที่ได้เข้ามานั่งประชุมแล้วก็มีพี่ๆตะโกนว่า
ตะโกนว่าสู้สู้
สู้สู้
เก่งมาก
เก่งม
เก่ง
เอ
าก
มาก
อ่
อ
เออเก่งมากให้กำลังใจกันในทุกการประชุมถึงแม้ว่างานมันจะเยอะแยะมากมายแต่
า อ่า แต่พวกเราสู้สู้
ครับผม
โอเค นี่ชอบอะไรคะ
บรรยากาศดีมากเลย
อ่
โอ้
เออสนุกไม่เครียด
าดียังไงดียังไง
อืมไม่เครียดเลยอืมอืม
อืม ค่ะ
อืม
<chuckles>
พวกนี่อยากให้เล่าถึงรายการที่พวกคุณทำนิดนึงนะคะ
อ
ราย
อื
า
การตอนนี้
ม
Sound About You เป็นไงคะเป็นไงเป็นไง
ซาวเบาอยู่ครับผม ก็เป็นรายการที่ใครยังไม่ฟังอย่าลืมไปฟังนะคะ เป็นรายการที่เราจะเอาศิลปินมานั่งคุยกัน
เออ
ใช่ ถึงเพลงที่อยู่ในชีวิตประจำวันของเขา
อ่ามันมีความหมายกับเขายังไงทำเราทำกี่
ใช่
อี พี นะ
เราทำ สิบเอ็ด อี พี ครับ
ชอบชอบแขกรับเชิญคนไหนเป็นแบบพิเศษไหมแบบเราชอบเพราะอะไร
อันนี้ร้องวงปะ
ไม่ไม่ตอบได้
เฮ้ย อุ้ย เรา เราตอบกันที่นี่ได้เลยเหรอคะ เหมือนสารภาพรักเลยอะ
มึงจะตอบข้างนอกก็ได้
<laughs>
ยังไงคะ
เออ ส่วนตัว ส่วนตัว
อืม
ส่วนตัวชอบพี่ดีมบาร์โค้ดค่ะ
ไอ้พี่ดีมา
นี่
คือเอางี้นิดนึงนะคือตอนที่เราอัด
อ่ะอ่ะ
อี พี นี้ไปแล้วอะคือแบบเราเราไม่แน่ใจว่าแบบเอ้ยพอแบบอีกช่วงที่มันออนออกมามันจะมีเพลงเพลงนึงที่มันน่าสนใจมาก
อุ๊ย ก็คือ
Strawberry มรกต
เฮ้ย
สตรอเบอรี่มรกต
Strawberry มรกต คือถ้าเรารู้ว่าเพลงนี้มันจะแมสแล้วไวรัลขนาดนั้นนะเราจะชวน
พี่เบบี้จูลี่สตาร์
เอ่อ เบบี้โจลิสตามาคุยนะคะคือเป็นศิลปินหน้าใหม่ที่แบบน่าสนใจสุด
ซึ่งหลังจากที่พวกหนูจบไป พี่ๆก็ติดสตรอเบอรี่มรกต
ใช่ฉันก็ Strawberry มรกตทั้งวันแต่ไม่
TikToker ตัวจริง
ถูกถูกอันนี้ค่ะชอบชอบ อี พี ไหนคะ
เออชอบทุกคนค่ะ
อ๋อคำตอบดารา
ได้ไหม ได้ไหมไม่ได้เหรอ
ได้
ก็ได้แต่ไม่สนุก
เออ เออก็ได้แต่ไม่สนุกเท่าไหร่
อ๋อ
อืม คุณก็ทำให้มันสนุกหน่อยดิ
อืม
พี่รัฐไหม
คุณเข้าด้วยนี่พี่รัฐอ่ะ
ใครไม่ฟังอย่าลืมไปฟังนะคะ
พี่รัฐ อ่าพี่รัฐ
เอ
อ๋อแล้วค่ะ
พี่รัฐ
อ
โอเคทีนี้อยากให้ไล่เรียงนิดนึงว่าพี่ๆใน Salmon Podcast คนไหนเป็นยังไงเอ้ย
เฮ้ย อันนี้คือเข้าสู่ช่วง
เอ้ย เหมือน
นิ
ระบาย
จะ
นเหมือน
ความในใ
เหมือนจะ
เออเราระบาย
จ
แฉป่ะอันนี้
ความในใจแบบเออ
อ่า
feel feel นินทา
อ่าอ่า
feel feel แบบพูดถึง
พูดถึงนิดหน่อย
อืม
เออเป็นไงคะ
นิดหน่อย เล็กน้อย คุณ
ไล่มาเลยแบบ
เริ่มเริ่มที่ใครกันดีคะ
พี่โจพี่โจพี่โจเป็นไงคะ
เฮ้ย พี่โจ้เป็นเจ้าหญิงสีฟ้า
อ่า
อ่า
พี่โจเป็นเจ้าหญิงสีฟ้
ใน
ถู
า
อวารอน
กอันนี้ จริงจริงจริง อันนี้เห็นด้วยเลย พี่โจเป็นเจ้าหญิงสีฟ้า เล่นร้อยตา พี่โจเป็นเจ้าหญิงสีฟ้าไปแล้วสองร้อยตา
เออแต่ว่าจริงๆแล้วเขาคือสีแดง
ถูก
ใช่
ใครงงว่าวารอนคืออะไรนะคะวันนี้อ้อยมี
เฮ้ยพกมา
เฮ้ ย
มีการ์ด
มีพ็อปด้วยเหรอ
พี่อ้อยเอาพกมาด้วยเหรอเขามีพร็อพ
มีการ์ดคือคือคือมันเป็นเกมเหมือนแบบเป็นเกม
บอร์ดเก
บอร์ดเกมที่แบบ
บอร์ดเกม
ม
ว่าทำภารกิจร่วมกันแล้วใครที่แบบเปิดการ์ดได้สีแดงจะต้องขัดขวางให้ทีมสีฟ้าเออทำภารกิจไม่สำเร็จ
ใช่
ถูก
ถูกปะแล้วพี่โจอ่ะมักจะบอกว่าตัวเองอ่ะเป็นสีฟ้าบริสุทธิ์ใสซื่อเจ้าหญิงอะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะพี่โจอ่ะเป็นสีแดงตลอดเวลา
อืม
อ่าโอเคอ่ะมีอะไรจะพูดถึงพี่โจไหมคะ
พี่โจ้ พี่โจ้เป็นพี่ที่ดีมากเลยค่ะ <coughs> ไม่ว่าเรามีอะไรเราก็สามารถปรึกษาพี่โจ้ได้นะคะ
กูไม่เห็นมึงคุยอะไรกับพี่โจเลย
อ้าว ไม่หนู
คุย
หนูคุยกับพี่โจ้บ่อย
คุยพี่อ้อยไม่เห็นเฉ
อ๋อ
มาก
โอ
ย
ตอนหนูมาเช้า
เคฉันอาจจะไม่เห็น
หนูเป็นคนที่มาเช้าที่สุดในออฟฟิศนี้แล้ว
อ่า
หนูพูดตรงๆ แล้วหนูมาถึงหนูเห็นพี่โจ้เป็นคนแรกๆบ่อยมาก
อืม
พี่ๆคนอื่นก็คือแบบ
อืมก็จะแซะคนอื่นแซะ
อ้าว
เปล่
เออ
พี่ว่าพี่เออพี่อ้อยมาบ่ายสอง
า เปล่าหนูแค่
อืม แล้วจริงไหม
เออจริงก็จริงก็จริงได้ได้
<laughs>
ไม่เราก็แบบทำงานที่บ้านมาไง
อ่าโอเค ไปคนต่อไปเลย
เออ
<chuckles>
ไม่หนูแค่จะบอกว่าหนูมาเช้า
พี่เกมพี่เกมอุ้ยขอโทษ
แล้วก็เจอพี่โจ
พี่เกมเป็นไงคะพี่เกม
พี่เกม
เกมมี่
พูดได้ไหม คนคนนี้
พูดเถอะ
ขี้เก๊กว่ะ
เฮ้ยโอ้โห
เฮ้ย อุ๊ย แต่ว่าเขามีอะไรคะ
เขามีเพลงใหม่แล้ว
มีเพลงใหม
เขามีเพลงให่ ม่ใช่
ชื่ออะไรชื่ออะไร
ชื่ออะไร ชื่ออะไร
Moving Walker
นี
เอ๊ย ออกเอ็ม
่
วี หรือยังคะ
ออกแล้วค่ะเมื่อ
อ๋อ
ออกแล้ว
วาน
ก็เชิญชวนไปดู
ค่ะ ออกออกแล้ว
Moving Walk Away ด้วยค่ะไม่ใช่ Walker <laughs> ขอโทษ
Moving Walk Away
อ่ะโอเค
ชื่อผิดชื่อเพลง
อ่ะมีอะไรพูดถึงพี่เกมไหมคะ
นี่ไง ขี้เก๊ก
ขี้เก๊กขี้เก๊ก
มากความสามารถ
ไม่จริงๆเขาจริงๆเขาขี้เขินด้วยเขาน่ารักเป็นคนน่ารัก
อ่าโอเคโอเคอ่ะอ่ะพี่จูนไปพี่จูนพี่จูน
เออ
อ่าอ่าให้ลีนก่อนเลยพี่จุน
พี่ อ่ะพี่จูนเป็นยังไงคะ
ก็เป็น เอ่อ หนุ่ม Extrovert ค่ะ
อ่า
สุด ๆระเบิด
เออโอเคโอเค
เป็นแบบ super super Extrovert
โอเคให้พี่จูน
อืม เป็นคนที่ไม่ว่าจะเกิดเรื่องอะไรเราก็จะฟังเพลงไว้ก่อนแบบ Vibing New Jeans
อ่าโอเคพี่ชมพูค่ะพี่ชมพู
อืม เป็นคนที่เก่งค่ะ
อืม อ่า
แล้วก็วันนี้ใส่เสื้อสีชมพู
อ่าใช่
อ่าวันนี้พี่ชมพูเลย
เพราะว่าชื่อชมพ
เสื้อชมพู
ู
ถูก
ไม่เกี่ยวหรือเปล่า
ไม่กี่ไม่
อืม
ไม่ไม่แน่ใจโอเค
ค่อยเกี่ยว พี่ชมพูใส่ชุด เป็นคนที่ใส่ชุดแบบมีมีความครีเอทีฟในการเลือกเสื้อผ้าในแต่ละวัน แบบ
อืม
ค่อนข้างที่จะมีแฟชั่นที่ล้ำสมัยนิดหนึ่ง
โอเค
เลือกเสื้อผ้าแบบว่า สมมติวันนี้วันจันทร์พี่ชมพูจะใส่สีเหลือง
อ่าคือถ้านึกว่าวันนี้วันอะไรไม่ออกให้มองไปที่พี่ชมพู
อ่าไม่ได้ ถูก
โอเค
ทำได้แค่ที่ไทยด้วยนะ culture
อ่าอ่าอ่าพี่ออแอออแอเป็นไงคะ
เป็นคนที่
เป็นไงคะ
ดีค่ะ <chuckles>
เขาฟังอยู่นะคะข้างนอกเนี่ย
เฮ้ย <chuckles>
เขาฟังกดดันตัวเขาฟังอยู่นั่นแหละค่ะ
เขาฟังอยู่นะคะ
ไม่ ก็ดูเป็นคนที่แบบทำงานค่ะเป็นแบบว่า
อ่า
ค่ะ ชอบทำงาน
เขาชอบทำงานพี่ออแอชอบทำงาน
<chuckles>
นะคะ
พี่โอเอทำงาน วันหนึ่งมียี่สิบสี่ชั่วโมง
อ่ะ
พี่เอทำงานไปแล้วยี่สิบห้าชั่วโมงค่ะ
อ่าคือทำงานมากเกินไป
ทำงานมากเกินไปทำงานทั้งวันเลย
มากเกินไป ทางบ้านโอเคอ่ะคนสุดท้ายค่ะดิฉันค่ะรีวิวพี่อ้อยค่ะ
ค่ะ เจ้าหญิงน้ำแข็งค่ะ
เออ
คนสวยค่ะ
อ่าฉันเป็นยังไง
เป็นคนสวยไง
อืมฉันรู้ <laughs> เอายังไงคะ
อืม คนคนสวยส่องกระจกก็ต้องรู้อยู่แล้วค่ะว่าเป็นคนสวยเป็นคนสวยที่ตลก
ถูกถูก อะละ
เรียกได้ว่าเป็นคนครบเครื่อง
อ่าครบเครื่องครบเครื่องครบอะไรไปอ่ะฉันเป็นยังไงคะพูดดีเนี่ยนะคะ
อื ม อื ม เป็นคนที่เรียนวารสาร
อ่า
ถู ก
จบ
แล้วไงต่อ
แค่นี้เหรอ
<laughs> จบแล้ว
คือ
<chuckles>
ยังไงคะ ฉันเป็น
เอาแค่นี้เหรอ
ก็เป็นคนที่ทำงานเก่งมากความ
ยังไงคะ อื
อืม
สามารถ อุ๊ย
มโอเค
มึงพูดว่าทำงานเก่งทุกคนเลย
เหมือนกันสามคน ก็เป็นสิ่งที่ยืนยันว่าบริษัทนี้ทำงานเก่ง
อา
อ่
อืม
ถูก ทุกคนตั้งใจทำงานมาก
า โอเค
อืม
ทำงานทั้งวันเลย
โอเค ทีนี้มีนิสัยอะไรบ้างที่ติดตัวไปจากการฝึกงานแล้วก็ไปใช้กับเพื่อนๆ
โอ้โฮ
พูดได้เหรอพี่จี
เอาที่มันพูดได้นะคะ
เอาที่มันพูดได้
โอ้โฮ <chuckles> เฮ้ย รีบเบรกเหรอ
เออ
อุ๊ยดักไว้ก่อน
<chuckles>
มีไหมคะ
เอ๊ยก็กลับ
คุณลิน
กลับ กลับมอไป เพื่อนก็บอกว่า เอ่อ อะเลิร์ตขึ้น
อ่
อ
ดูแบบเป็นคนให
า
า
ม่
อืม
เหรอ ใช่ๆ
<chuckles> อืม อ่ะเป็นไงคะ
อ๋อ
มีไหมคะ ติดนิสัยจากที่นี่ไป
ติดนิสัยจากที่นี่ไป ติดเล่นค่ะ <chuckles>
ใช่ ติดเล่น ติดเล่น ไม่รู้จักเวล่ำเวลา
เฮ้ย อันนี้ออกแนวด่าหรือเปล่า
เฮ้ย ไม่ได้ด่
หือ
ไม่ได้ด่าค่ะ
า จะบอกว่าเป็น ติดนิสัยการทำงานแบบมีความสุข ติดสนุกนิดหน่อย
อ่า
เป็น Positive Thinking
ถ
อ
พูลัง
กพลังบื
ม
บวกเชิงลบ
วกเชิงลบ
พลังบวกเชิงลบ เราอยู่กันแบบนี้นะคะ พลังบวกเชิงลบ
ค่ะสนุกค่ะ
โอเค อื ม สนุกค่ะ
ใครอยากฝึกที่นี่ก็สมัครได้ค่ะ
เออ เออเฮ้ย
ขายของโปรโมต
อยากให้เล่าย้อนไปนิดนึงว่าทำไมถึงมาฝึกที่นี่
เฮ้ย
อืม
เอ้า โอ้โห หมดเวลาเร็วมากเลยอะ
หมดเวลา
And that's fifteen minutes wasted.